สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงจีนฟังเพลินขอบคุณที่ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง ตอนนี้สามารถสมัครสมาชิกหรือส่ง Super Thanks เพื่อเป็นการสนับสนุนกำลังใจให้แอดมินได้แล้วนะคะ ตอนที่สามสิบภาพสะท้อนจากสองโลก สายฝนที่ไม่มีใครคาดคิดในฤดูหนาวเริ่มโปรยปรายลงมาในเมืองหลวงของราชวงศ์เจ้าผู้คนต่างพากันวิ่งหลบเข้าสู่ชายคาบ้านเรือนด้วยความตื่นตระหนกซูเหยาและมู่หยางยืนอยู่ใต้ชายคาของร้านค้าที่ปิดทำการแล้วและมองไปยังสายฝนที่ตกลงมาอย่างหนักความผิดปกติของสภาพอากาศนี้เป็นสัญญาณที่ชัดเจนของแรงกระเพื่อมจากมิติที่กำลังขยายตัวอย่างรุนแรง นี่คือผลกระทบที่เกิดขึ้นจากกลไกของอัครเสนาบดีทรงหรือมู่หยางเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความกังวล ซูเหยาพยักหน้าอย่างมั่นคงใช่เจ้าค่ะและหากเราไม่สามารถหยุดยั้งแผนการของเขาได้ผลกระทบนี้ก็จะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนไม่มีใครสามารถรับมือได้ ทันใดนั้นเองซูเหยาก็สัมผัสได้ถึงคลื่นพลังงานที่คุ้นเคยมันไม่ได้เป็นคลื่นที่รุนแรงอย่างที่เธอเคยสัมผัสแต่เป็นคลื่นที่บางเบาและอ่อนโยนแต่กลับทำให้เธอรู้สึกถึงความผูกพันที่ลึกซึ้งราวกับมันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายของเธอเองซูเหยารู้ทันทีว่าคลื่นนี้มาจากโลกเดิมของเธอ ไม่นะ มันมาถึงที่นี่แล้วหรือซูเหยาพึมพำกับตัวเองด้วยความตกใจ เธอก้าวออกมาจากชายคาและยืนอยู่กลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างหนักเธอใช้การมองเห็นรอยแยกมิติเพื่อตามหาต้นกำเนิดของคลื่นนั้นและภาพที่เธอเห็นก็ทำให้เธอตกใจจนแทบจะหยุดหายใจเธอเห็นภาพของสิ่งปลูกสร้างรถยนต์และผู้คนในโลกเดิมของเธอที่กำลังได้รับผลกระทบจากปรากฏการณ์ที่เธอคุ้นเคยเช่นการบิดเบือนของเวลาการหายตัวไปของสิ่งของหรือแม้กระทั่งการปรากฏตัวของวัตถุลึกลับ ซูเหยา เจ้ากำลังทำอะไรอยู่เข้ามาข้างในเดี๋ยวนี้มู่หยางตะโกนขึ้นด้วยความกังวล ซูเหยาไม่ได้สนใจคำพูดของเขาเธอรู้สึกเหมือนกับว่าเธอได้ถูกดูดเข้าไปในห้วงเวลาอีกครั้ง เธอเห็นภาพของตัวเองที่อยู่ในห้องวิจัยของโลกเดิมกำลังมองดูจอภาพที่เต็มไปด้วยกราฟและตัวเลขที่สับสนและเธอก็เห็นว่ากราฟเหล่านั้นกำลังแสดงถึงความผิดปกติของเวลาและอวกาศที่กำลังเกิดขึ้นในโลกของเธอ รอยแยกมิติมันกำลังขยายตัวไปทั่วทั้งสองโลกซูเหยาพึมพำด้วยความตกใจข้าต้องหยุดมันให้ได้ มู่หยางมองเธอด้วยความสับสนเขาไม่รู้ว่าเธอพูดถึงเรื่องอะไรแต่เขาก็สัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดที่แฝงอยู่ในน้ำเสียงของเธอเขาเดินเข้าไปหาเธอและดึงเธอเข้ามาในชายคาบ้านเกิดอะไรขึ้นเจ้าไม่เป็นไรนะ ซูเหยาลืมตาขึ้นและมองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นข้าไม่เป็นไรเจ้าค่ะแต่โลกของเรากำลังตกอยู่ในอันตราย มู่หยางมองเธอด้วยความสงสัยโลกของเรา ซูเหยาพยักหน้าอย่างมั่นคงใช่เจ้าค่ะ รอยแยกมิติที่กำลังก่อตัวขึ้นในโลกนี้ไม่ได้เป็นภัยคุกคามสำหรับโลกนี้เท่านั้น แต่ยังเป็นภัยคุกคามสำหรับโลกเดิมของข้าด้วย มู่หยางยังคงนิ่งเงียบเขาไม่เคยได้ยินเรื่องราวที่แปลกประหลาดเช่นนี้มาก่อนแต่เขาก็เชื่อในคำพูดของเธอเพราะสิ่งที่เขาได้เห็นเมื่อครู่คือสิ่งที่ไม่มีใครสามารถอธิบายได้ แล้วเราจะทำอย่างไรกันดี มู่หยางถามด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความกังวล ซูเหยามองเขาด้วยรอยยิ้มที่อ่อนโยนเราจะหาทางหยุดยั้งแผนการของอัครเสนาบดีส่งให้ได้เจ้าค่ะและเราจะปิดผนึกรอยแยกมิติให้ได้ มู่หยางพยักหน้าอย่างมั่นคงข้าจะทำทุกอย่างเพื่อช่วยเจ้า ซูเหยาสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นในหัวใจเธอรู้แล้วว่าเธอมีพันธมิตรที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนี้และเธอพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายที่ใหญ่กว่านี้ด้วยกัน ในตอนท้ายของวันนั้นพวกเขาทั้งสองกลับมาที่เรือนพักของมู่หยางและเริ่มต้นวางแผนการที่จะหยุดยั้งอัครเสนาบดีส่งพวกเขาทั้งสองต่างใช้ความสามารถของตนเองอย่างเต็มที่ซูเหยาใช้ไหวพริบและปัญญาของเธอในการวางแผนการที่ชาญฉลาดในขณะที่มู่หยางใช้ความรู้ด้านการเมืองและการปกครองในการช่วยให้แผนการของเธอสำเร็จ ในไม่ช้าพวกเขาก็ได้รวบรวมข้อมูลที่สำคัญเกี่ยวกับแผนการของอัครเสนาบดีทรงและพวกเขาก็พร้อมที่จะก้าวไปสู่ขั้นตอนต่อไปในการหยุดยั้งแผนการที่ชั่วร้ายนี้ให้ได้ ซูเหยามองไปยังท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยเมฆสีดำทะมึนเธอรู้ว่าการต่อสู้เพื่อปกป้องโลกใบนี้เพิ่งเริ่มต้นขึ้นและเธอพร้อมที่จะรับความท้าทายนั้นแล้ว ตอนที่สามสิบเอ็ดภารกิจคู่ขนาน หึท่านหมกมุ่นอยู่กับคัมภีร์พวกนี้จริงๆเลยนะขอรับเสียงทุ้มแหบที่คุ้นเคยดังขึ้นจากด้านหลังซูเหยาเงยหน้าขึ้นจากม้วนตำราที่กองอยู่เต็มโต๊ะมู่หยางยืนอยู่ตรงนั้นในชุดเครื่องแบบทหารที่ยังคงเรียบร้อยไม่ต่างจากทุกวันแต่ใบหน้าของเขากลับดูเหนื่อยล้ากว่าปกติ คัมภีร์เหล่านี้ไม่ได้เขียนถึงแค่ประวัติศาสตร์ซูเหยาตอบพลางขยับม้วนกระดาษออกมันเขียนถึงสิ่งที่มองไม่เห็นที่กำลังกัดกินราชวงศ์ของท่านอยู่ต่างหาก มู่หยางขมวดคิ้วเขาเดินมานั่งลงตรงข้ามกับเธอกวาดตามองตำราที่มีตัวอักษรโบราณเต็มไปหมดเจ้าหมายถึงเรื่องการฉ้อฉลของขุนนางหรือ ซูเหยาส่ายหน้ามากกว่านั้น เธอหลับตาลงช้าๆพยายามนึกถึงภาพที่เพิ่งได้จากการสัมผัสร่องรอยอดีตกับอักษรโบราณบนกำแพงตำหนักเก่าภาพที่กระจัดกระจายราวกับกระจกที่แตกร้าวค่อยๆก่อตัวขึ้นในหัวของเธอ ในภาพนั้นมีผู้คนมากมายที่ใบหน้าเลือนรางพวกเขาพยายามต่อสู้กับอะไรบางอย่างที่คล้ายกับเงาที่บิดเบี้ยวจากผืนฟ้าเงาเหล่านั้นค่อยๆดึงเอาสิ่งต่างๆไปจากโลกของพวกเขาต้นไม้เหี่ยวเฉาแสงอาทิตย์หรี่ลง และความรู้สึกสิ้นหวังอันมหาศาลที่แทรกซึมเข้ามาในห้วงความคิดของเธอซูเหยาสะดุ้งเฮือกเล็กน้อยเมื่อภาพนั้นจางหายไป ไม่ใช่แค่เรื่องของคนซูเหยาพูดเสียงเบาแต่เป็นเรื่องของโลกที่กำลังจะพังทลาย มู่หยางมองเธอด้วยความไม่เข้าใจเขาไม่สามารถสัมผัสถึงสิ่งที่เธอรู้สึกได้แต่จากแววตาที่เต็มไปด้วยความหนักใจของหญิงสาวตรงหน้าทำให้เขารู้ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆอธิบายให้ข้าฟังได้หรือไม่เขาถามอย่างใจเย็น ท่านเคยรู้สึกไหมว่าบางครั้งเวลาในโลกนี้มันไม่เป็นเส้นตรงอย่างที่ควรจะเป็นเหมือนบางสิ่งกำลังกัดกินแก่นแท้ของมันซูเหยาใช้คำพูดที่เธอคิดว่าใกล้เคียงกับปรัชญาโบราณมากที่สุดข้าเห็นถึงรอยแยกรอยแยกในมิติที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่ามันกำลังส่งผลกระทบต่อโลกนี้มากขึ้นเรื่อยๆมู่หยางเงียบไปครู่หนึ่งรอยแยกที่ว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้นในราชวงศ์หรือ ซูเหยาพยักหน้าใช่ขอรับข้าเชื่อว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังการทุจริตในราชสำนักกำลังพยายามใช้ประโยชน์จากพลังงานของรอยแยกนี้เพื่ออำนาจของตนเอง นั่นมัน เรื่องเหนือกว่าที่ข้าจะเข้าใจได้มู่หยางพึมพำแต่ถึงแม้เขาจะรู้สึกประหลาดใจกับสิ่งที่ได้ยินความภักดีที่เขามีต่อราชวงศ์และประชาชนก็ยังคงหนักแน่น ข้าไม่สนว่ารอยแยกที่เจ้าว่าคือสิ่งใดแต่ถ้ามันเป็นต้นเหตุของความวุ่นวายที่ทำร้ายประชาชนข้าก็พร้อมจะต่อสู้ ซูเหยายิ้มออกมาบางๆเธอมองเห็นถึงคุณธรรมที่ไม่มีวันสั่นคลอนในตัวชายหนุ่มตรงหน้าและนั่นคือเหตุผลที่เธอเชื่อใจเขา ข้ามีเรื่องต้องขอความช่วยเหลือจากท่านแต่เป็นภารกิจคู่ขนาน เธอเว้นช่วงให้เขานึกภาพตามหากเราจะหยุดยั้งหายนะที่ว่านี้เราไม่สามารถแค่ต่อสู้กับคนชั่วในราชสำนักได้เท่านั้นแต่เราต้องปิดรอยแยกมิติให้ได้ด้วย มู่หยางมองซูเหยาอย่างจริงจังเจ้าจะให้ข้าทำอะไร ซูเหยาหยิบกระดาษและพู่กันขึ้นมาเริ่มวาดแผนผังอย่างรวดเร็วเธออธิบายว่าภารกิจแรกคือการหาเบาะแสเพิ่มเติมเกี่ยวกับรอยแยกมิติและภารกิจที่สองคือการหาพันธมิตรที่แข็งแกร่งพอที่จะร่วมมือกับพวกเขา ข้อมูลที่ข้าได้มาบอกว่ารอยแยกมิตินี้เชื่อมโยงกับแหล่งพลังงานบางอย่างที่อยู่ลึกลงไปในโลกนี้ซูเหยาชี้ไปที่จุดหนึ่งบนแผนที่เราต้องหาทางเข้าถึงมัน ในขณะเดียวกันเราก็ต้องหาทางควบคุมสถานการณ์ในราชสำนักเพื่อไม่ให้พวกคนชั่วลงมือได้สำเร็จก่อน มู่หยางพยักหน้าเขารับฟังทุกอย่างที่เธอพูดอย่างตั้งใจแม้จะฟังดูเหมือนเรื่องเหลือเชื่อแต่เมื่อมันออกมาจากปากของหญิงสาวตรงหน้าซึ่งมีไหวพริบและสติปัญญาที่เขาไม่เคยเห็นจากที่ไหนมาก่อน เขาก็ไม่มีเหตุผลที่จะไม่เชื่อ ถ้าอย่างนั้นข้าจะช่วยเจ้าทางด้านการเมืองส่วนเบาะแสเรื่องรอยแยกที่ว่าเจ้าต้องเป็นคนนำทางมู่หยางสรุปอย่างเข้าใจ แน่นอนขอรับซูเหยาตอบพลางยิ้มและตอนนี้ข้าต้องหาหมากตัวสำคัญตัวต่อไป ซูเหยาใช้การมองเห็นรอยแยกมิติอีกครั้งคราวนี้เธอไม่ได้มองหาเพียงแค่เงาของเหตุการณ์แต่เธอมองหาสายใยที่เชื่อมโยงผู้คนเข้าด้วยกันในเมืองหลวงภาพที่ปรากฏคือภาพที่ซ้อนทับกันของบุคคลมากมายแต่มีอยู่สามคนที่ส่องประกายชัดเจนในสายตาของเธอ คนแรกคือเฟิ่งหวงเจ้าของหอคณิกาที่มีเครือข่ายข่าวสารกว้างขวางสายใยของเขาคือข้อมูลที่เชื่อมโยงทุกชั้นชนเข้าด้วยกัน คนที่สองคือหลี่อี้ผู้นำกลุ่มกบฏผู้มีอุดมการณ์สายใยของเขาคือความโกรธและความหวังของประชาชนที่ต้องการการเปลี่ยนแปลง คนที่สามคือหลิงเซียวบัณฑิตผู้รอบรู้แต่สันโดษสายใยของเขาคือความรู้และความลับที่ถูกเก็บซ่อนไว้ในตำรา ซูเหยาเห็นว่าในอนาคตอันใกล้หากเธอเข้าไปแทรกแซงในชีวิตของคนทั้งสามนี้จะนำไปสู่ทางแยกที่แตกต่างกันไปแต่ทุกเส้นทางจะนำเธอไปสู่เป้าหมายที่แท้จริง เธอวางแผนการอย่างละเอียด เธอรู้ว่าการเข้าหาคนทั้งสามต้องใช้กลยุทธ์ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเฟิ่งหวงต้องใช้ไหวพริบและเสน่ห์หลี่อี้ต้องใช้ความเข้าใจในอุดมการณ์และหลินเซียวต้องใช้ความรู้เพื่อเป็นจุดเชื่อมโยง ข้าเริ่มเห็นภาพแล้วขอรับซูเหยาพึมพำกับตัวเองใบหน้าของเธอเปลี่ยนจากความกังวลเป็นความมุ่งมั่นอีกครั้ง มู่หยางมองเห็นประกายในดวงตาของเธออีกครั้งเขาไม่รู้หรอกว่าในหัวของหญิงสาวตรงหน้ากำลังวางแผนการที่ซับซ้อนขนาดไหนแต่เขารู้ว่าถ้าเธอตัดสินใจแล้วไม่มีสิ่งใดจะหยุดยั้งเธอได้ ไม่ว่าจะต้องเผชิญหน้ากับอะไรข้าจะอยู่เคียงข้างเจ้ามู่หยางพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น ซูเหยาเงยหน้าขึ้นมองเขาเธอยิ้มกว้างอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนขอบคุณท่านขอรับแต่ท่านต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะขอรับเพราะภารกิจนี้ไม่มีวันง่ายดาย หญิงสาวผู้มาจากโลกอนาคตตัดสินใจที่จะใช้พลังทั้งหมดที่เธอมีเพื่อต่อสู้กับสองภารกิจที่กำลังรออยู่เบื้องหน้าเธอพร้อมแล้วที่จะก้าวจากจุดที่เคยเป็นแค่ผู้เอาตัวรอดสู่การเป็นผู้กอบกู้ที่จะเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของโลกนี้และนี่คือจุดเริ่มต้นของแผนการทั้งหมดที่เธอจะดึงเอาบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ทั้งเจ็ดเข้ามาร่วมภารกิจอย่างเป็นทางการ ตอนที่สามสิบสองหมากตัวแรกบนกระดาน เสียงกรอบแกรบของกระดาษบนโต๊ะดังขึ้นเบาๆซูเหยาเงยหน้าจากแผนผังที่เพิ่งร่างเสร็จใบหน้าของเธอยังคงเปื้อนรอยยิ้มอย่างคนที่มีความสุขกับการวางแผนการใหญ่แต่ในสายตาของมู่หยางที่นั่งอยู่ข้างๆเขากลับมองเห็นความเหนื่อยล้าที่ซ่อนอยู่ เจ้าแน่ใจนะว่าจะต้องเข้าไปที่นั่นมู่หยางถามด้วยน้ำเสียงที่เป็นห่วงหอคณิกาเหมันรันจวนเป็นสถานที่ที่ไม่ควรไว้ใจ ซูเหยาส่ายหน้าท่านมู่หยางที่นั่นไม่ได้มีแค่นางคณิกาแต่มีข่าวสารมากมายที่ไหลเวียนอยู่ใต้โต๊ะและเจ้าของหอนามว่าเฟิ่งหวงเป็นคนที่คุมสายข่าวเหล่านั้นอยู่ เธอหลับตาลงช้าๆภาพที่ได้จากการมองเห็นรอยแยกมิติยังคงชัดเจนในหัวของเธอภาพของชายหนุ่มในชุดผ้าไหมสีเข้มกำลังนั่งอยู่ท่ามกลางกองเอกสารและหูที่รับฟังทุกเรื่องราวจากทุกมุมเมือง ข้าต้องการข้อมูลและเขาคือแหล่งข้อมูลที่ดีที่สุดในตอนนี้ซูเหยาพูดอย่างมั่นใจการจะปิดรอยแยกมิติเราต้องรู้ว่าใครกำลังใช้ประโยชน์จากมัน มู่หยางเงียบไปครู่หนึ่งเขาเข้าใจในเหตุผลของเธอแต่ก็ยังคงไม่สบายใจให้ข้าไปกับเจ้าในฐานะผู้ติดตาม ซูเหยายิ้มกว้างไม่ต้องหรอกขอรับท่านมีหน้าที่อื่นที่สำคัญกว่า เธอรู้ดีว่าการจะเข้าถึงเฟิ่งหงเธอไม่สามารถนำมู่หยางไปด้วยได้เพราะสถานะของเขาเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะทายาทขุนนางผู้ซื่อตรงการที่คนอย่างเขาปรากฏตัวในหอคณิกาที่มีชื่อเสียงเรื่องการค้าข้อมูลลับจะเป็นเพียงการกระตุ้นให้เฟิ่งหงระแวงและสงสัยในตัวเธอมากขึ้นเท่านั้น แผนการของข้าจะต้องใช้เพียงแค่ไหวพริบและเสน่ห์เท่านั้นขอรับเธอกล่าวพร้อมกับลุกขึ้นยืน มู่หยางทำได้เพียงพยักหน้าอย่างไม่เต็มใจถ้าอย่างนั้นระวังตัวด้วย ซูเหยาเดินออกจากห้องลับเธอเปลี่ยนชุดจากเสื้อผ้าที่ดูบอบบางแต่คล่องตัวของเธอมาเป็นชุดผ้าไหมสีเรียบๆที่ดูเหมือนหญิงสาวจากครอบครัวพ่อค้าผู้มีอันจะกินคนหนึ่งผมของเธอถูกมัดรวบไว้ด้วยปิ่นไม้ง่ายๆเพื่อให้ดูไม่สะดุดตาจนเกินไปเธอมุ่งหน้าไปยังหอคณิกาเหมันรันจวนแต่เพียงลำพัง ถนนหนทางในเมืองหลวงเต็มไปด้วยผู้คนร้านค้าเปิดไฟสว่างไสวส่งเสียงจอแจไปทั่วซูเหยามองดูบรรยากาศที่คึกคักอย่างสบายใจนี่แหละ คือโลกที่เต็มไปด้วยข้อมูลเธอยิ่งเดินเข้าไปใกล้หอคณิกามากเท่าไหร่เธอก็ยิ่งสัมผัสได้ถึงพลังงานที่แปลกประหลาดที่ไหลเวียนอยู่รอบๆอาณาเขตนั้น หอคณิกาเหมันรันจวนเป็นอาคารสามชั้นที่โอโถงแต่ดูสงบเงียบกว่าที่คิดไม่มีเสียงเพลงที่ดังจนเกินไปมีเพียงเสียงพิณที่บรรเลงอย่างนุ่มนวลและเสียงหัวเราะเบาๆของลูกค้าซูเหยามองเห็นการจัดการที่ยอดเยี่ยมของเฟิ่งหวงที่ควบคุมทุกสิ่งได้อย่างสมบูรณ์แบบราวกับหุ่นเชิด เธอก้าวเข้าไปในหอคณิกาด้วยท่าทีที่ดูเป็นธรรมชาติที่สุด เธอเดินสำรวจชั้นหนึ่งและชั้นสองอย่างช้าๆราวกับเป็นลูกค้าทั่วไปที่กำลังหาความเพลิดเพลินแต่สายตาของเธอไม่ได้มองหาความงามของนางคณิกาหรืออาหารเลิศรส แต่เธอกำลังใช้การมองเห็นรอยแยกมิติเพื่ออ่านกระแสข้อมูลที่ไหลเวียนอยู่รอบๆทันใดนั้นเธอก็ได้ยินเสียงซุบซิบเบาๆจากกลุ่มพ่อค้าที่กำลังนั่งดื่มเหล้ากันอยู่ได้ยินว่าหอนกกระเรียนทองกำลังจะยื่นเรื่องขอให้ทางการปิดหอเหมันรันจวนแล้วนี่ ใช่แล้วเรื่องที่พวกเขากล่าวหาว่ามีการค้าของเถื่อนอยู่เบื้องหลังน่ะสิ เรื่องนั้นมันข่าวลือไม่ใช่หรือพวกเราที่ใช้บริการหอนี้ประจำไม่มีทางไม่รู้หรอก ซูเหยารู้ทันทีว่านี่คือสิ่งที่เธอตาหาปัญหาที่เธอจะสามารถใช้เป็นจุดเริ่มต้นได้เธอใช้การมองเห็นรอยแยกมิติอีกครั้งคราวนี้เธอเห็นภาพแวบๆของเจ้าหน้าที่ทางการคนหนึ่งกำลังรับสินบนจากเจ้าของหอคู่แข่งและกำลังวางแผนการที่จะสร้างหลักฐานเท็จเพื่อใส่ร้ายเฟิ่งหวง ซูเหยาเดินขึ้นไปบนชั้นสามซึ่งเป็นส่วนที่เป็นห้องพักและห้องทำงานส่วนตัวของเฟิ่งหวงเธอเดินผ่านยามรักษาความปลอดภัยที่ดูเหมือนจะกำลังงีบหลับอยู่แต่แท้จริงแล้วกลับเป็นนักยุทธชั้นยอดที่คอยจับตามองความเคลื่อนไหวของผู้คนอย่างเงียบๆเธอมาหยุดอยู่หน้าห้องที่อยู่ด้านในสุดประตูไม้สลักลายหิมะยังคงปิดอยู่แต่เธอก็ได้ยินเสียงพิณที่ดังออกมาจากด้านในบ่งบอกว่าเจ้าของห้องยังคงอยู่ข้างในซูเหยาจึงตัดสินใจเคาะประตู ข้างในมีคนอยู่หรือไม่ เธอถามด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวล เสียงพิณเงียบลงประตูเปิดออกช้าๆเผยให้เห็นชายหนุ่มรูปงามที่มีใบหน้าดูสงบนิ่งและมีสายตาที่สุขุมเยือกเย็นเขาคือเฟิ่งหวง ขออภัยที่รบกวนขอรับซูเหยาโค้งคำนับเล็กน้อยข้าเพียงแต่ได้ยินว่าที่นี่มีผู้คนมากมายและต้องการปรึกษาหารือเรื่องธุรกิจบางอย่าง เฟิ่งหวงมองเธอตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าสายตาของเขานิ่งสงบแต่เฉียบคมเขาไม่พบร่องรอยของการปลอมตัวหรือความลับใดๆที่ซูเหยาพยายามปกปิดแต่เขากลับรู้สึกถึงความพิเศษบางอย่างที่อยู่ในตัวเธอ เรื่องธุรกิจไปคุยที่อื่นเถิดหอแห่งนี้ไม่ได้รับแขกที่ไม่คุ้นเคยเขาตอบด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาแต่ยังคงสุภาพ ซูเหยาไม่ยอมแพ้เรื่องที่หอกระเรียนทองกำลังจะกล่าวหาท่านว่าค้าของเถื่อนละขอรับข้าได้ยินว่าพวกเขากำลังจะใช้หลักฐานเท็จ เฟิ่งหวงขมวดคิ้วเล็กน้อยนั่นเป็นครั้งแรกที่เขาแสดงอารมณ์ออกมาชัดเจน เขาไม่เข้าใจว่าหญิงสาวตรงหน้ารู้เรื่องนี้ได้อย่างไร ในเมื่อเรื่องนี้เป็นเพียงแผนการลับที่รู้กันในหมู่เจ้าหน้าที่บางกลุ่มเท่านั้น เจ้าเป็นใครมาจากหน่วยงานใดเขาถามอย่างจริงจัง ซูเหยาส่ายหน้าข้าไม่มีสังกัดแต่ข้ามีข้อมูลเธอพูดพร้อมกับรวบรวมพลังแห่งห้วงเวลาไว้ที่ปลายนิ้วเธอยื่นมือออกไปหาเขาและใช้การมองเห็นรอยแยกมิติในระดับที่ละเอียดที่สุดเพื่อมองหาช่องโหว่ในแผนการของศัตรู เธอเห็นภาพแวบๆของเจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่รับสินบนและกำลังวางแผนจะนำหลักฐานเท็จไปซ่อนไว้ในห้องเก็บของของหอคณิกาโดยใช้รหัสลับบางอย่าง พวกเขากำลังจะซ่อนหลักฐานเท็จไว้ในห้องเก็บของทางทิศเหนือและรหัสลับในการเปิดห้องคือเพลงกระบี่เหม็นรันจวนท่าที่เจ็ดซูเหยาพูดด้วยน้ำเสียงที่เฉียบขาด เฟิ่งหวงเบิกตากว้างทันทีนั่นเป็นความลับที่รู้กันเฉพาะในหมู่คนของเขาเท่านั้นซูเหยารู้ได้อย่างไร เจ้าต้องการอะไรเฟิ่งหวงถามด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไปเขาไม่มองเธอเป็นเพียงหญิงสาวธรรมดาอีกต่อไปแล้วแต่เป็นคนที่มีความลับและมีพลังที่ไม่อาจหยั่งถึงได้ ซูเหยามองเข้าไปในดวงตาของเขาข้าต้องการเครือข่ายข่าวสารของท่านขอรับและท่านจะได้ทางออกที่ไม่คาดคิดสำหรับปัญหาทั้งหมดที่กำลังจะเกิดขึ้น การสนทนาจบลงด้วยการที่เฟิ่งหวงยื่นบัตรทองให้ซูเหยาหนึ่งใบในบัตรนี้มีตราประทับของข้าสามารถเข้าถึงข้อมูลในชั้นใต้ดินของหอได้แต่โปรดจำไว้หากเจ้าให้ข้อมูลที่ไม่เป็นจริงข้าก็จะให้ความร่วมมือกับเจ้าเพียงแค่นี้ ซูเหยารับบัตรทองมาไว้ในมือเธอยิ้มกว้างขอบคุณขอรับหวังว่าเราจะได้ร่วมมือกันในอนาคตอันใกล้นี้ เธอหันหลังเดินจากไปอย่างสงบทิ้งให้เฟิ่งหวงยืนนิ่งอยู่หน้าห้องเขาใช้ไหวพริบทั้งหมดที่มีในการอ่านคนแต่กลับไม่สามารถอ่านหญิงสาวคนนี้ได้เลยแม้แต่น้อยเขามองบัตรทองในมือของเธอและเริ่มมองเห็นถึงหมากตัวสำคัญที่เพิ่งก้าวเข้ามาบนกระดานของเขา หมากตัวแรกบนกระดานของซูเหยาได้เริ่มเคลื่อนไหวแล้วและเกมนี้จะเปลี่ยนชะตากรรมของทุกสรรพสิ่ง ตอนที่สามสิบสามแผนลวงตาในวังหลวง หอมรันจวนแห่งเหมันยามค่ำคืนไม่ได้มีเพียงกลิ่นหอมของบุปผาหรือเสียงดนตรีที่ไพเราะแต่ซูเหยาสามารถสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของความลับที่ลอยอยู่ในอากาศเธอนั่งอยู่ในห้องส่วนตัวที่เฟิ่งหวงจัดเตรียมไว้ให้รอบกายรายล้อมไปด้วยม้วนกระดาษและสมุดบันทึกที่เต็มไปด้วยตัวอักษรและแผนที่ที่ดูราวกับไม่มีความหมาย ข้อมูลของหอท่านนี่ต้องใช้ความพยายามในการทำความเข้าใจสูงจริงๆนะขอรับซูเหยาพึมพำกับตัวเองพลางหยิบม้วนกระดาษขึ้นมาดูมันมีเพียงรูปภาพของนกตัวเล็กๆที่กำลังบินอยู่เหนือภูเขาหรือสัญลักษณ์ของดอกเหมันที่ร่วงโรยอยู่ข้างลำธาร ในฐานะนักฟิสิกส์ควอนตัมซูเหยาได้เรียนรู้วิธีการถอดรหัสและวิเคราะห์ข้อมูลที่ซับซ้อนมานับไม่ถ้วนและด้วยพลังแห่งห้วงเวลาของเธอเธอก็สามารถมองทะลุผ่านความหมายที่ซ่อนเร้นในสัญลักษณ์เหล่านี้ได้ไม่ยาก เธอใช้มือลูบไล้ม้วนกระดาษเบาๆภาพของนกและดอกไม้แปรเปลี่ยนเป็นกราฟและแผนผังที่เธอคุ้นเคยจากโลกเดิมเส้นสายที่เชื่อมโยงกันอย่างยุ่งเหยิงค่อยๆก่อตัวเป็นรูปเป็นร่างในห้วงความคิดของเธอ เธอเห็นสายใยของอำนาจที่เชื่อมโยงกันระหว่างขุนนางกังฉินหลายคนในราชสำนักพวกเขากำลังร่วมมือกันอย่างลับๆและเป้าหมายของพวกเขาไม่ใช่แค่อำนาจแต่เป็นสมบัติบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในคลังหลวง ตำราโบราณที่หายไปซูเหยาพึมพำกับตัวเอง เธอจำได้ว่าเคยอ่านเจอเรื่องเล่าเกี่ยวกับตำราเล่มหนึ่งที่กล่าวถึงพลังงานอันยิ่งใหญ่ที่สามารถควบคุมโชคชะตาได้และบัดนี้เธอก็รู้แล้วว่ามันเป็นเพียงเรื่องที่ถูกแต่งขึ้นเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากสิ่งที่ซ่อนอยู่จริงๆซูเหยาใช้การมองเห็นรอยแยกมิติอีกครั้งคราวนี้เธอไม่ได้มองหาภาพในอดีตแต่เธอมองหาความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้หากเธอปล่อยให้แผนการของขุนนางกังฉินสำเร็จเธอเห็นภาพที่มืดมนราชวงศ์เจ้าจะล่มสลายในความวุ่นวายแคว้นหนานจะใช้โอกาสนี้เข้าโจมตีและรอยแยกมิติจะเปิดกว้างขึ้นอย่างสมบูรณ์ ไม่ข้าจะยอมให้เป็นแบบนั้นไม่ได้เธอพูดเสียงเบา เธอวางแผนการอย่างรวดเร็ว เธอรู้ว่าการเข้าถึงคลังหลวงโดยตรงนั้นเป็นไปไม่ได้และการจะหยุดยั้งพวกเขาได้เธอต้องสร้างแผนลวงตาที่จะทำให้พวกเขาต้องหยุดชะงักและหันเหความสนใจไปจากเป้าหมายที่แท้จริง ความคิดผุดขึ้นมาในหัวของเธอข่าวลือเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในยุคนี้ยิ่งข่าวลือมีความซับซ้อนและดูสมจริงมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งดึงดูดความสนใจได้มากขึ้นเท่านั้น ซูเหยาเริ่มเขียนจดหมายฉบับหนึ่งเธอใช้หมึกที่ลบออกได้ง่ายและกระดาษที่ดูเหมือนจะถูกทิ้งแล้วเธอเขียนเรื่องราวที่ถูกปรุงแต่งขึ้นมาอย่างดีเกี่ยวกับตำราแห่งมิติที่หายไปจากคลังหลวงและกล่าวถึงว่าผู้ที่ครอบครองมันจะได้รับพลังที่สามารถควบคุมโชคชะตาและมองเห็นอนาคตได้เธอเพิ่มรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่จะทำให้ขุนนางกังฉินที่อ่านต้องรู้สึกเชื่อสนิทใจเช่นตำแหน่งที่ซ่อนรหัสสลับและร่องรอยเล็กๆที่จะนำไปสู่เป้าหมายต่อไป ตอนนี้เราต้องหาผู้ส่งสารซูเหยาหันมองออกไปนอกหน้าต่างเธอมองเห็นภาพของมู่หยางที่กำลังฝึกซ้อมดาบอยู่ในค่ายทหารใกล้ๆเธอรู้ว่ามู่หยางเป็นคนที่ซื่อตรงและไม่มีทางรู้ถึงแผนการของเธอ แต่ความซื่อตรงนี้แหละคือจุดที่เธอต้องการใช้ประโยชน์จากมัน เธอไม่ได้ต้องการให้เขาเป็นคนปล่อยข่าวลือด้วยตัวเองแต่เธอจะใช้เขาเป็นตัวล่อที่ทรงพลังที่สุดบนกระดานหมากนี้ ซูเหยาออกจากหอคณิกาอย่างเงียบๆราวกับไม่เคยมีใครเห็นเธอเข้ามาก่อนเธอเดินทางไปยังค่ายทหารของมู่หยางเธอหาโอกาสที่เขาอยู่ตามลำพังและทิ้งจดหมายปลอมฉบับนั้นไว้ในที่ที่เขาจะต้องหาเจออย่างแน่นอนและเธอใช้การปรับเปลี่ยนกระแสเวลาเล็กน้อยเพื่อทำให้มันดูเหมือนเป็นจดหมายที่ถูกทิ้งไว้นานแล้วและดูเหมือนถูกเขียนขึ้นอย่างรีบเร่ง เมื่อมู่หยางเจอจดหมายเขาก็รีบอ่านเนื้อหาทันทีเขาขมวดคิ้วอย่างสงสัยแต่ด้วยความเป็นคนซื่อตรงและยึดมั่นในความยุติธรรมเขาจึงไม่คิดที่จะเก็บเรื่องนี้ไว้กับตัวเอง เขานำจดหมายไปรายงานให้แม่ทัพของเขาฟังทันทีโดยไม่รู้เลยว่าเขากำลังกลายเป็นหมากตัวล่อที่ซูเหยาสร้างขึ้นมา ข่าวเรื่องตำราแห่งมิติแพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็วในหมู่ขุนนางกังฉินพวกเขาสงสัยในเนื้อหาของจดหมายแต่ด้วยความโลภที่ฝังลึกในใจทำให้พวกเขาต้องหันมาสนใจเรื่องนี้อย่างจริงจังพวกเขาเริ่มส่งคนออกไปสืบสวนและตามหาตำราวิชาลับที่ไม่มีอยู่จริง ทำให้พวกเขายุ่งวุ่นวายอยู่กับการค้นหาที่ไร้ประโยชน์ ในขณะที่ขุนนางกังฉินกำลังง่วนอยู่กับแผนลวงตาของเธอซูเหยาก็ได้มีโอกาสที่จะเข้าถึงข้อมูลที่เธอต้องการโดยไม่ถูกจับตามองเธอใช้การสัมผัสร่องรอยอดีตกับวัตถุและเอกสารโบราณในคลังหลวงที่มู่หยางเคยให้เธอเข้าถึงได้ทำให้เธอได้เบาะแสสำคัญเกี่ยวกับสถานที่ที่เชื่อมโยงกับรอยแยกมิติและบุคคลที่เกี่ยวข้องกับมัน ซูเหยามองไปยังท้องฟ้าในยามค่ำคืนเธอยิ้มออกมาอย่างพึงพอใจแผนลวงตาในวังหลวงของเธอเริ่มทำงานแล้วและเธอก็รู้ดีว่านี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น ตอนที่สามสิบสี่บทบาทของคนแปลกหน้า หอมกลิ่นควันธูปในยามเช้าของราชสำนักไม่ได้ช่วยให้จิตใจของมู่หยางสงบลงได้เลยแม้แต่น้อยเขายืนอยู่ท่ามกลางเหล่าขุนนางที่กำลังซุบซิบกันถึงตำราแห่งมิติที่หายไปและแผนการที่จะออกสืบหาของพวกเขาใบหน้าที่เต็มไปด้วยความโลภและท่าทีที่เร่งรีบของพวกเขาทำให้มู่หยางรู้สึกไม่สบายใจอย่างยิ่ง เขาหวนนึกถึงคำพูดของซูเหยาเมื่อไม่กี่วันก่อนเราต้องหาหมากตัวสำคัญและภารกิจคู่ขนานยิ่งเขาคิดทบทวนมากเท่าไหร่เหตุการณ์ทั้งหมดก็ยิ่งเชื่อมโยงกันมากขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่จดหมายปริศนาที่เขาบังเอิญเจอไปจนถึงความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในวังหลวงอย่างฉับพลันทุกอย่างมันเหมือนถูกจัดฉากไว้แล้วอย่างแนบเนียน มู่หยางไม่เคยคิดมาก่อนว่าหญิงสาวจากต่างโลกอย่างซูเหยาจะมีความสามารถในการวางแผนการที่ซับซ้อนถึงเพียงนี้การใช้ข่าวลือเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของเหล่าขุนนางกังฉินทำให้พวกเขายุ่งวุ่นวายกับการตามหาสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงและเปิดโอกาสให้ซูเหยาได้ทำในสิ่งที่เธอต้องการ เขาตัดสินใจว่าไม่สามารถปล่อยให้เธอทำสิ่งนี้อยู่คนเดียวได้อีกต่อไป เขาเดินออกจากวังหลวงและมุ่งหน้าไปยังห้องทำงานเล็กๆของเธอที่อยู่ในค่ายทหารเขาเห็นเธอท่ามกลางม้วนกระดาษและสมุดบันทึกที่ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยการถอดรหัสและแผนการมากมาย นี่เป็นฝีมือของเจ้าใช่หรือไม่มู่หยางถามเสียงเรียบแต่ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความจริงจัง ซูเหยาเงยหน้าขึ้นจากงานของเธอ เธอมองเข้าไปในดวงตาของมู่หยางและรับรู้ได้ถึงความสับสนและความหนักใจที่อยู่ในใจของเขาเธอไม่ได้ปฏิเสธเธอยิ้มออกมาและพยักหน้าอย่างช้าๆใช่ขอรับท่านแม่ทัพ เจ้าใช้ข้าเป็นหมากบนกระดานน้ำเสียงของมู่หยางไม่ได้แสดงความโกรธแต่มันเต็มไปด้วยความผิดหวัง ซูเหยาลุกขึ้นยืนเธอเดินเข้ามาใกล้เขาและอธิบายด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลข้าต้องขออภัยที่ไม่ได้บอกท่านก่อน แต่ท่านคือคนที่ข้าเชื่อใจที่สุดและการกระทำของท่านก็ไร้ซึ่งความสงสัยจากเหล่าขุนนางกังฉิน แต่การหลอกลวงมันขัดกับหลักการที่ข้ายึดถือมู่หยางพูดเขาเป็นคนที่ยึดมั่นในความถูกต้องและความซื่อตรงมาโดยตลอดและการกระทำของซูเหยาในครั้งนี้ทำให้เขาต้องหวั่นไหว ซูเหยาเงียบไปครู่หนึ่งเธอมองเข้าไปในดวงตาของเขาอีกครั้งและเห็นถึงคุณธรรมที่บริสุทธิ์ในตัวเขาเธอรู้สึกชื่นชมและเข้าใจในสิ่งที่เขาเป็น ข้าเข้าใจขอรับเธอพูดอย่างอ่อนโยนในโลกของท่าน การทำสิ่งที่ข้าทำอาจจะเรียกว่าผิดหลักการ แต่ในโลกที่เต็มไปด้วยความมืดมนบางครั้งเราต้องยอมเปื้อนมือบ้าง เพื่อให้ได้มาซึ่งแสงสว่างที่แท้จริง ท่านเคยสงสัยหรือไม่ว่าทำไมราชวงศ์ถึงได้อ่อนแอลงถึงเพียงนี้ทำไมผู้คนถึงได้ตกอยู่ในความเดือดร้อนมันไม่ใช่แค่เพราะความฉ้อฉลแต่เป็นเพราะระบบที่เน่าเฟะซูเหยาอธิบายข้าไม่ได้ต้องการทำร้ายใครแต่ข้าต้องการเปิดโปงความจริงที่ถูกซ่อนไว้และหากเราไม่สร้างความวุ่นวายเสียก่อน เราก็จะไม่มีโอกาสเข้าถึงความลับเหล่านั้น มู่หยางนิ่งฟังในสิ่งที่ซูเหยาพูดเขานึกถึงภาพของประชาชนที่อดอยากและความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นในเมืองหลวงเขาเคยพยายามที่จะแก้ไขมันด้วยวิธีการที่ถูกต้องตามหลักการมาโดยตลอดแต่เขาก็ไม่เคยทำสำเร็จ หากเป้าหมายของเจ้าคือการปกป้องราชวงศ์และประชาชนจริงๆทำไมเจ้าไม่บอกข้าตั้งแต่แรกเขาถาม ซูเหยาส่ายหน้าเพราะข้ารู้ว่าท่านเป็นคนดีเกินไป ดีเกินกว่าที่จะยอมรับการกระทำของข้า เธอพูดพร้อมกับยิ้มบางๆแต่ตอนนี้ท่านได้เห็นแล้วว่าสิ่งที่ข้าทำนั้นได้ผลและได้เปิดโอกาสให้เราได้เข้าถึงข้อมูลที่สำคัญ มู่หยางมองไปยังโต๊ะทำงานของซูเหยาเขามองเห็นเอกสารที่ซับซ้อนที่เธอได้มาจากคลังหลวงและใบหน้าของเธอที่ดูเหนื่อยล้าจากการทำงานหนักเขาเห็นถึงความจริงใจที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความเจ้าเล่ห์ของเธอ เขาเดินเข้ามาใกล้เธอมากขึ้นและยื่นมือไปจับไหล่ของเธอข้าจะเชื่อใจเจ้าเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นแม้ว่าข้าจะไม่เห็นด้วยกับวิธีการของเจ้า แต่ข้าเชื่อมั่นในเป้าหมายของเจ้า ซูเหยามองเขาด้วยความประหลาดใจเธอไม่คิดว่าเขาจะยอมรับเธอได้ง่ายถึงเพียงนี้ ท่านจะให้ความร่วมมือกับข้าเธอถาม มู่หยางพยักหน้าข้าจะไม่ใช่แค่หมากบนกระดานของเจ้า แต่ข้าจะร่วมเดินไปกับเจ้าในฐานะคนแปลกหน้าที่มีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงราชวงศ์ เจ้าต้องการข้อมูลอะไรจากในวังหลวง เจ้าบอกข้ามาได้เลย ข้าจะคอยเป็นหูเป็นตาให้เจ้าเขาพูดอย่างจริงจังและหากเจ้าต้องการให้ข้าทำสิ่งใดที่จำเป็นข้าก็พร้อมจะทำ ซูเหยาสัมผัสได้ถึงความไว้วางใจที่เขามีให้เธออย่างเต็มเปี่ยมเธอรู้สึกอบอุ่นในหัวใจเธอรู้ดีว่าการมีมู่หยางเป็นพันธมิตรไม่ใช่แค่การมีคนที่มีความรู้ด้านการเมืองและการทหารแต่เธอยังมีคนที่เชื่อในตัวเธออย่างแท้จริงและพร้อมที่จะปกป้องเธอไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นเช่นไร ข้าไม่ต้องการให้ท่านทำในสิ่งที่ท่านไม่ต้องการซูเหยาพูดแต่ข้าต้องการให้ท่านคอยช่วยให้ข้อมูลและเป็นกำลังใจให้ข้าก็พอ มู่หยางยิ้มออกมาข้าจะทำทุกอย่างที่ข้าทำได้ ความสัมพันธ์ระหว่างซูเหยาและมู่หยางได้ก้าวไปอีกขั้น จากความสัมพันธ์ที่เป็นเพียงพันธมิตรที่ต่างฝ่ายต่างมีผลประโยชน์กลายเป็นพันธมิตรที่เชื่อมั่นในตัวกันและกันอย่างแท้จริงมู่หยางได้ยอมรับในบทบาทของซูเหยาในฐานะคนแปลกหน้าที่จะนำการเปลี่ยนแปลงมาสู่ราชวงศ์และเขาก็พร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงนั้น ซูเหยารู้ดีว่าการเดินทางครั้งนี้ยังคงอีกยาวไกลและเธอจะต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายที่ยากกว่านี้อีกมาก แต่ในตอนนี้เธอก็ไม่ได้เดินอยู่คนเดียวอีกต่อไปแล้วเพราะเธอมีมู่หยางอยู่เคียงข้างและความเชื่อใจที่เขามีให้คือสิ่งที่ทำให้เธอมีกำลังใจที่จะเดินต่อไป ตอนนี้สามารถสมัครสมาชิกหรือส่ง Super Thanks เพื่อเป็นการสนับสนุนกำลังใจให้แอดมินได้แล้วนะคะ ขอขอบพระคุณที่ให้การสนับสนุนช่องนิยายเสียงจีนฟังเพลินด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งโปรดติดตาม อี พี ถัดไป